สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง HAUS OF HORO เหมือนเดิมเลยนะคะ อยู่กับคลิปประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในคลิปจะประกอบไปด้วยดวงการงาน ดวงการเงิน แล้วก็ดวงความรักนะคะ ในดวงความรักเหมือนเคยเลยค่ะบอสจะมีแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ คือความรักของคนโสด ความรักของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความรักของคนมีคู่ ถ้าเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปเริ่มต้นกับดวงการงานและการเงินกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ในอดีตดวงการงานและการเงินของเพื่อนชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห เรามาคุยกันค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกร เป็นไพ่แปดถ้วยหัวกลับนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญ และเป็นไพ่เดอะวิว คือจริงๆเพราะว่าการงานและการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมังกรในอดีตนะคะ มันเหมือนว่าตัวเพื่อนๆเองอะมีกำแพงกับอะไรหลายๆอย่าง อะ การงานถามว่าดีไหม คือจริงๆหลักๆแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือนั่นหมายความว่าการงานของเพื่อนอะมันไม่ได้แย่ แต่มันเหมือนตัวเพื่อนๆเองมีกำแพงกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้อย่างมาก เหมือน passion ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะค่ะ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองอะต้องการทำอะไรอย่างอื่น ไพ่ขึ้นสิบดาบนั่นหมายความว่าการงานเพื่อนๆเนี่ยทำให้เพื่อนทุกข์ ซึ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ทุกข์จากการงานหรอก แต่มันมาจากตัวเพื่อนๆเองมากกว่าที่ค่อนข้างมีการเปรียบเทียบ มีการรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมงานที่เราทำอยู่มันไม่เหมือนของเพื่อนคนนี้วะ ทำไมงานที่เราทำอยู่มันไม่เหมือนคนคนนี้วะ มันมีการเปรียบเทียบเยอะมากๆเลยค่ะชาวราศีมังกร มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าการงานในอดีตของคุณเนี่ยไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุณคาดหวังเท่าไหร่นัก ทีนี้ว่าเห็นไพ่การเงินที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน ชาวราศีมังกรในอดีตนะคะ การเงินของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ไพ่ขึ้นสี่เหรียญ ไพ่ขึ้นเก้าเหรียญ reverse นั่นหมายความว่าการเงินของคุณในอดีตเนี่ย เหมือนมันอาจจะแบบไม่ flow cash flow อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เหมือนการเงินมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะในอดีต เพราะมันรู้สึกว่าตัวคุณเองมันต้องประหยัดมากขึ้นค่ะ ไพ่มันขึ้นสี่เหรียญ มันคือคนที่กำลังประหยัดหรือมัธยัสถ์ในอดีตนะ ทีนี้มาขอดูหน่อยนะคะ ในเดือนพฤษภาคม การงานและการเงินของเพื่อนชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้น The Hangman นะคะ High Priestess บอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่เพื่อนๆน่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนถ้ากำลังหางานอยู่ก็น่าจะได้ทำงานสายใหม่ๆที่เพื่อนๆไม่เคยมองเลย หรือถ้าใครทำงานอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ซึ่งโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆนะมันทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบอืมก็ไม่ได้อยากจะทำนะ แต่มันเหมือนเพื่อความมั่นคงในชีวิต หรือว่าความมั่นคงในหน้าที่การงาน ก็ต้องเลือกทำอะค่ะ คือชาวราศีมังกรคล้ายๆกับธาตุดินทั่วไปนั่นแหละ คือมองหาความมั่นคงในชีวิตก่อนเป็นอันดับแรกอะค่ะ ทีนี้ถามว่าการงานการเงินมันโอเคไหม จริงๆไพ่มันขึ้น The Star นะคะ นั่นหมายความว่ามันโอเค คือทำทำถ้าทำสำเร็จอะมันโอเค แต่ว่าถ้าทำไม่สำเร็จอะก็ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่บอสอยากจะให้เพื่อนๆชาวราศีมังกรระวังในเดือนพฤษภาคมนี้ คือกำลังใจของตัวเองค่ะ ถ้าคุณมีกำลังใจมากพอนะคะบอสเชื่อมั่นว่าคุณจะทำสำเร็จ แต่ว่าถ้าคุณไม่มีกำลังใจเลย ยังไงมันก็ไม่สำเร็จอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือกำลังใจและ support จากคนรอบข้างและตัวคุณเองค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมังกร ทีนี้ว่าขอดูหน่อยนะคะ แล้วการเงินล่ะคะ อันนี้ไพ่ขึ้นการงานจ๋ามากไม่เห็นขึ้นการเงินเลยว่าขอดูการเงินให้นิดนึงนะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ อือหือ คือจริงๆบอกว่าการเงินเพื่อนๆชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่การเงินจะดีขึ้นจากอดีตนะคะ แต่การที่ดีขึ้นเนี่ยมันเหมือนว่า มันพอไม่ขัดสนอะคือ cash flow มันก็ยังเข้ามาแล้วก็หายไปเหมือนเดิม คือเหมือนมันไม่ได้ติดลบอะแต่ว่ามันไม่ได้บวกเพิ่ม เงินเก็บอาจจะไม่มีเท่าไหร่นักนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่สิ่งที่มันมีมากขึ้นคือ cash flow มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกร ทีนี้คุณนะมีเกณฑ์ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมองไปที่อนาคตแล้วอะว่าการเงินคุณจะเป็นยังไง บอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกรจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการเงินมากขึ้นนะคะ บอสถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะในเดือนพฤษภาคมนี้ ทีนี้เราไปกันต่อกับเรื่องความรักกันเลยดีกว่าค่ะ เอ่อโฟกัสที่คนโสดก่อนนะ ขอดูหน่อยนะคะ คนโสดชาวราศีมังกร ความรักในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูในอดีตก่อนนะ ชาวราศีมังกร คนโสดจริงๆไม่ได้แปลว่าคุณโสดแบบเหงาๆนะคะ บอกว่าก็มีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักคุณเรื่อยๆเลยอะค่ะ คือมีคนสนใจ มีคนอยากทำความรู้จักคุณ แต่ในขณะเดียวกันมีคนเข้ามานะคะ ชาวราศีมังกร เข้ามาเยอะด้วยไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วย นั่นหมายความว่ามีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักคุณเยอะ แต่เหมือนเขาเข้ามาแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินจากไป เพราะว่าบอสรู้สึกว่าตัวเขาเอง เหมือนรู้สึกว่าไปส่องคุณจากทางโซเชียลหรือว่ามีการพูดคุยกับคุณแล้วดูเหมือนคุณไม่ได้สนใจพวกเขาขนาดนั้นนะคะชาวราศีมังกร ทีนี้ขอดูอีกหน่อยค่ะ ความรักในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คือจริงๆแล้วดูเหมือนคุณน่ะยังไม่ได้โฟกัสกับความรักขนาดนั้น คุณน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะอยากจะมองหาให้การงานน่ะมันมั่นคงมากกว่า อยากจะให้การงานมันไปในทิศทางที่ดีกว่า คุณถึงจะมาสนใจในเรื่องความรัก แต่ทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งไหมไพ่มันขึ้นหนึ่งเหรียญ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะให้โอกาสคนคนหนึ่งนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้รับโอกาสนั้นจากคุณ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเด็กถือเหรียญ reverse นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณอยากจะยอมมอบให้เขาเนี่ย ดูเขายังไม่ take โอกาสนั้นเลยค่ะ ชาวราศีมังกร ทีนี้มาขอดูหน่อยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีมังกรความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่าฮะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ The Moon Reverse เป็นไพ่สี่คทา ขอดูหน่อยนะ ชาวราศีมังกร บอรู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะเหมือนมานั่งพิจารณากับตัวเองแล้วล่ะว่าความรักของคุณมันจะเป็นยังไงบอกว่าตัวคุณเองเหมือนอยากจะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งมากๆเลยนะคะชาวราศีมังกรเหมือนอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งหรืออยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมากๆแต่ดูเหมือนสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณไม่กล้าที่จะ take action ในความสัมพันธ์นั้นไพ่มันขึ้นสิบดาบนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกดีด้วยอ่ะไม่คุณก็เขาอะค่ะน่าจะเคยทำให้กันและกันผิดหวังแต่ทีนี้ไพ่มันขึ้นสี่คทานะคะมันมีใครสักคนหนึ่งน่าจะเป็นคุณนั่นแหละเพราะไพ่เป็นไพ่ควีนถือถือเหรียญนั่นคือไพ่ของชาวธาตุดินอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมทีนี้คนที่คุณรู้สึกดีด้วยอะค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานในระดับหนึ่งนะคะหรือโฟกัสที่การงานหนักมากและดูตัวเขาเองเหมือนยังค่อนข้างมีกำแพงกับคุณนะคะอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะกุมตุลมิถุนหรืออาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู ทีนี้มาขอดูหน่อยค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้ใครจะมีบทบาทในชีวิตชาวราศีมังกรคนโสดบ้างคะ โอ้คนคนนี้น่าจะมีบทบาทกับชีวิตคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไพ่มันขึ้น The Hangman นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเหมือนความสุขความสุขหนึ่งในชีวิตคุณเลยค่ะชาวราศีมังกรที่นี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะดูเหมือนคุณกับเขาตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักอะค่ะมันเหมือนมีเรื่องให้ผิดหวังมีเรื่องให้เสียใจเหมือนมีประเด็นการที่คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยค่ะชาวธาตุไฟจ๋ามากเลยนะคะเมษสิงห์ธนูทีนี้คนคนนี้กับคุณเนี่ยบอรู้สึกว่ามันเหมือนมันก็มี passion การเข้าหากันแหละแต่ทีนี้ไพ่มันขึ้นสามดาบชัดเจนมากเพราะว่าในอดีตนะคะคุณกับคนคนนี้น่าจะเคยทำให้กันและกันเสียใจมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนไม่มีใคร take action แล้วอะค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกร ทีนี้โบขอดูหน่อยค่ะ เอาคำคนโสดชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อือหือ โอเค บอกว่าตัวคุณนะคะน่าจะไฟเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเป็นเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าดูเหมือนคุณอยากจะใส่ความพยายามลงไปในความสัมพันธ์นี้ค่ะคือคุณอาจจะรู้สึกว่าเออขอเป็นเพื่อนก็ได้ขอเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ดีๆต่อกันก็ได้แต่ไม่อยากให้ให้คุณนะคะรู้สึกว่าจะต้อง take action ขนาดนั้นเพราะไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย reverse นั่นหมายความว่าถ้าคุณ take action หนักอะมันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะผิดหวังนะคะเพราะดูเหมือนตัวคนคนนี้เขาเหมือนหมดศรัทธากับคุณแล้วอะค่ะไพ่มันขึ้นห้าถ้วย reverse นั่นหมายความว่าเขาดูเหมือนไม่ได้อยากจะไปกับคุณในฐานะเดิมแล้วเขาอยากจะ move on ไปกับชีวิตขนาดมากกว่าค่ะทีนี้คนคนนี้เขาดูเหมือนไม่ได้รอคุณแล้วค่ะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไพ่ขึ้น judgment นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนนี้มันอาจจะมีเรื่อง karmic หรือว่าเรื่องของบ่วงกรรมที่มันยังอยู่อยู่มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังต้องดำเนินต่อไปนะคะสิ่งที่บอสอยากจะแนะนำเพื่อนๆชาวราศีมังกรในเดือนนี้คือให้คุณนะคะวางแผนกับชีวิตของตัวเองมากกว่าให้คุณโฟกัสกับการงานของคุณมากกว่าพยายามอย่าไปโฟกัสกับความรัก เลยนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ทีนี้บอสขอดูหน่อยค่ะบรรยากาศความรักของเพื่อนๆชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยนะ Listen นะคะ เอ่อบอกว่าชาวมังกรเนี่ยต้องฟังฟังอะไรคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ว่าตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สมมติถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบยังต้องการคนคนนี้อยู่ ก็อยากจะให้สู้ให้เต็มที่ค่ะ ถึงบอสจะบอกว่าเฮ้ยในเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้สมหวังนะ แต่บอสเชื่อว่าถ้าคุณพยายามมากพอค่ะ ยังไงความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยเนี่ยมันก็จะวนกลับมานะคะไพ่ Innocent นะคะบอสว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต่างกันในเรื่องของวุฒิภาวะในเรื่องความรักอะค่ะ คุณอาจจะมีวุฒิภาวะในเรื่องความรักที่น้อยกว่าเขา หรือเขาอาจจะมีวุฒิภาวะในเรื่องความรักที่มันน้อยกว่าคุณนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยัง งึกงักกันอยู่เลยค่ะ New partner นั่นหมายความว่าอ่ะถ้าคุณ move on จากคนคนนี้ได้นะ มันมีเกณฑ์ที่คนใหม่ๆจะเข้ามานะคะ หรือว่าถ้าตัวเขาเองเนี่ย อืม move on จากคุณ มันก็มีเกณฑ์ที่คนคนนั้นน่ะ จะไปมีคนใหม่ๆเหมือนกันค่ะ ชาวราศีมังกร ทีนี้บอสขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะ จะมาบอกอะไรเพื่อนๆชาวราศีมังกร คนโสดบ้างคะ Chemistry นะคะ บอกว่าคุณกับคนนั้นน่ะ มันอาจจะมีเคมีบางอย่างที่มันคุยกันรู้เรื่อง หรือว่ามันมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่มัน ไปกันต่อได้ค่ะ แต่นี้ไพ่มันคือ stay optimistic about your love life นะคะ ชาวราศีมังกร คืออยากให้คุณนะคะ มองโลกหรือว่ามองความรักในแง่บวกเข้าไว้ อย่าคิดติดลบนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Keep an open mind เดี๋ยวมันก็จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเองค่ะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ ยังไงก็รอดูนะคะ ชาวราศีมังกร ทีนี้โบขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ลัคนาและราศีของ ชาวราศีมังกร เอ้ยขอโทษทีค่ะ ไพ่ลัคนาและราศีที่มีผลต่อคนโสดชาวราศีมังกรมีอะไรบ้างขอดูหน่อยนะ ไพ่ขึ้นธาตุไฟจริงๆด้วยค่ะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ทอรัสค่ะพฤษภ เมษสิงห์ธนูพิจิก มีนกรกฎแล้วก็พฤษภนะคะ ทีนี้เราไปกันต่อกับชาวราศีมังกร คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ในอดีตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คือเอาจริงๆนะ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้กับคุณน่ะ มันเหมือนความสัมพันธ์ที่คุณเจอตอนนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องรออะ บอไม่แน่ใจคุณกับเขาเหมือนยังต้องรอไปก่อนนะคะ คือถามว่าความสัมพันธ์นี้มันทุกข์ไหม โอเค มันก็มี เรื่องให้ผิดหวังเสียใจ มันมีบางปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่มันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังมีการพูดคุยกันบ้าง มีการส่งข้อความหากันบ้าง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุด สุขก็สุขไม่สุดคือดูเหมือนคุณกับคนคนนี้ค่ะ เหมือนยังไม่พร้อมที่จะเดินออกมาจากชีวิตกันและกัน ทั้งที่จริงๆแล้วอะค่ะ เหมือนทั้งคุณและเขาก็เริ่มยอมรับในระดับหนึ่งแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปไม่ได้ดังฝันที่คุณกับเขาต้องการนะคะ เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู แล้วดูเหมือนเขาพยายามที่จะโฟกัสกับคุณน้อยลง เพื่อที่จะหันไปโฟกัสกับอย่างอื่นในชีวิตมากกว่า ทีนี้บอขอดูหน่อยนะคะ ชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่ห้าถ้วยหน่อยนะ บอสว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเพื่อนๆชาวราศีมังกร คุณกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาอะค่ะจะคุยกันมากขึ้น จะมีการวางอดีตที่คุณกับเขาเคยทำผิดร่วมกันมาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วโฟกัสกับการที่คุณกับเขาจะโฟกัสเรื่องใหม่ๆกันมากขึ้นไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วยนั่นหมายความว่าคุณและเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน มันมีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความอยากดูแลให้กันและกันอยู่ตรงนั้น แต่ทีนี้สิ่งที่เขาอยากจะถามนะคะ คือเรื่องความมั่นคงที่คุณจะมอบไปเขาอะว่าดูเหมือนว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รอคำตอบในเรื่องความมั่นคง และทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic ไหมในเดือนพฤษภาคมนี้บอกว่ามันเรื่องมีเรื่อง toxic เข้ามา ซึ่งเรื่อง toxic ที่มันเข้ามาเนี่ย มันน่าจะมาจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เขาอาจจะ ask for ในสิ่งที่คุณไม่สามารถมอบให้เขาได้ในตอนนี้ หรือว่าคุณอาจจะ ask for ในสิ่งที่เขาไม่สามารถให้คุณได้ในตอนนี้ มันเลยทำให้เรื่อง toxic มันเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ทีนี้บอขอดูหน่อยนะคะ ขอกระแอมไอหนึ่งทีนะ คนที่คุณคุยด้วยตอนนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องเพ้อฝันไปแล้วอะมันดูเหมือนเขา พยายามที่จะรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้น้อยตกน้อยลงแต่เอาจริงๆคุณมีผลต่อความรู้สึกเขานะคะ เขาพยายามปิดใจพยายามแบบบล็อกความรู้สึกของเขาไม่ให้รู้สึกต่อคุณนะคะ แต่เขาก็รู้ดีว่าความสุขเนี้ย ขอโทษทีค่ะ ความรู้สึกเนี้ย มันเหมือนตอนนี้ตัดยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาด เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนผ่านเรื่องราวด้วยกันอะไรมาค่อนข้างเยอะค่ะชาวราศีมังกร แต่ทีนี้ดูเหมือนตัวเขาเองพยายามที่จะไม่ control ความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะเอาเรื่องความสัมพันธ์นี้ไปไว้เรื่องสุดท้าย เพราะว่าตัวเขาเองรู้สึกว่า ถ้ายิ่งเอาความสัมพันธ์นี้มาเป็นอันดับแรกในชีวิตเขานะ เขาทุกข์ตายเลย ทีนี้มาขอดูหน่อยค่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ ชาวราศีมังกร คุณรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้คะ คุณก็ทำงานหนักน้อยลงนะคะ ชาวราศีมังกร เพราะดูเหมือนว่าตัวคุณเองทำงานหนักน้อยลง แต่ทีนี้คุณรู้สึกดีกับเขาไพ่มันขึ้นควีนถือถ้วย นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกดีกับเขา คุณรู้สึกชอบคนคนนี้ แต่ทีนี้คุณพยายามที่จะวางมาดนะคะชาวราศีมังกร พยายามวางมาดเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแข็ง พยายามวางมาดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณไม่รู้สึกอะไร ทีนี้คนคนนี้กับคุณอะเหมือนตัวคุณเองก็เริ่มมองอนาคตแล้วนะว่าถ้าคบกับคนคนนี้ไปมันจะเป็นยังไง แต่ดูเหมือนตัวคุณเองอะค่ะ ยิ่งมองไปที่อนาคตกับคนคนนี้คุณดูไม่กล้าที่จะใส่ความพยายามเท่าไหร่นะ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าคุณอินกับคนคนนี้นะ คุณจะอินสุดใจ และไพ่มันขึ้นสามดาบนั่นหมายความว่าคนคนนี้ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจนะ คุณจะค่อนข้างแบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นความเสียใจที่อินทูมากๆเลยค่ะ ชาวราศีมังกร ทีนี้มาขอดูหน่อยนะคะ เอ่อเอาคำชาวราศีมังกรคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่ายังไงก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้คือยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ ทีนี้มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ พอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มันเหมือนไม่ชัดเจนสักทีอะค่ะ มีใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุยกันมาขนาดนี้แล้วอะมันควรที่จะแบบพูดถึงเรื่องความมั่นคงหรือว่าสถานะได้แล้วไหมอะเพราะว่ามันรู้สึกว่า ความมั่นคงมันไม่ได้อะแล้วจะอยู่ต่อทำไมก็ไม่รู้ ทีนี้ชาวราศีมังกรค่ะบอรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คือตัวเขาเองอาจจะคุยมากกว่ากับคุณมากกว่าหนึ่งคน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะคุยกับเขาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วย แต่ทีนี้บอรู้สึกว่าหลักๆแล้วอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะก็คือโฟกัสที่กันและกันเข้าใจคำนี้ปะ ทีนี้บอขอดูหน่อยนะคะ บรรยากาศความรัก คุณคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง Ground yourself นะคะไพ่ออกมาบอกว่าอยากจะให้คุณมั่นคงหน่อย มั่นคงกับความรู้สึกตัวเอง หรือว่ามั่นคงกับเขาหน่อยว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ trustworthy guidance นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้เขาเป็นคนดีนะ เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าค่ะที่คุณจะต้องใส่ความพยายามลงไป Assertiveness เป็นไพ่ที่บอชอบมาก นั่นหมายความว่าการมองโลกในแง่บวก เออชาวราศีมังกรในอดีตคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้ แต่บออยากให้คุณมองโลกในแง่บวกไว้นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์หรือว่าทุกๆเรื่องความรักเนี่ยมันต้องมีแบบเสียใจบ้างมีสุขบ้าง แต่สิ่งที่อยากจะให้ทำคือยังไงก็มองโลกในแง่บวกไว้นะคะ ชาวราศีมังกร ทีนี้บอขอดูไพ่ Romance Angel หน่อย จะมาบอกชาวราศีมังกรคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าอย่างไรบ้าง Romance Feeling นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่อยากจะบอกชาวราศีมังกรว่าให้พุทความรู้สึกลงไปหน่อย ให้มีความรู้สึก romance กว่านี้หน่อย อย่าตึงอย่าแข็งนักเลย ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้มันหลุดลอยมือแน่ Past life relationship นะคะ บางคนกำลังเอ่อดีลกับคนที่ค่อนข้างเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบเขาเรียกอะไรนะคะ คู่รักในอดีตชาติเนาะแล้วใบสุดท้ายคือใบสุดท้ายคือ is it safe for you to love นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นี้ มันปลอดภัยที่จะให้คุณลงมือหรือว่าลงแรงลงความสัมพันธ์ไปนะคะ ที่นี้บอกขอดูหน่อยนะ ไพ่ลัคนาและราศีที่มีผลต่อชาวราศีมังกร คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีอะไรบ้าง Capricorn นะคะ ราศีมังกร Taurus นะคะ ราศีพฤษภ แล้วก็ Aquarius นะคะ ราศีกุม มังกรพฤษภแล้วก็กุมนะคะ ทีนี้เราไปกันต่อกับ ชาวราศีมังกรคนมีคู่กันดีกว่าค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ในอดีตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยนะคะ โอเค เออชาวราศีมังกรคนมีคู่ เหมือนคุณกับคู่ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะในเรื่องอนาคตทั้งคู่เลยนะคะ คือปกติชาวราศีมังกรเนี่ยจะโฟกัสความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างหนัก ทีนี้คุณเหมือนเจอมวยถูกคู่อะค่ะ คู่ของคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องความมั่นคงในชีวิตของเขาอะค่อนข้างหนักเหมือนกัน แต่ทีนี้ให้ขึ้นเด็กถือดาบนะคะ นั่นหมายความว่าคุณและคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะ อาจจะโฟกัสหลักๆกันเนี่ยอยู่ที่การพูดคุยในทางโซเชียลมีเดียมากกว่า ทีนี้ความสัมพันธ์นี้บอรู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ secure แล้ว มันเหมือนมีเรื่องที่จะต้องเผื่อใจในระดับหนึ่งปัญหาเหล่านั้นนะบอว่ามันมาจาก control issue หรือว่าการควบคุมกันมากเกินไปในความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยหลักๆ แล้วมันเป็นแฟนกันก็จริง แต่เหมือนความสุขมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะชาวราศีมังกร ทีนี้มาขอดูหน่อยค่ะ ในเดือนพฤษภาคม ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่ชาวราศีมังกร บอสว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดูเหมือนตัวคุณและตัวเขาอะค่ะ จะพยายามแบบโฟกัสที่กันและกันน้อยลงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาจะหันไปโฟกัสความสุขของตัวเองเป็นหลัก ทีนี้ตัวคุณเองกับตัวเขาเองน่ะจะพยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จะพยายามเงียบและตึงใส่กันนะคะ ซึ่งการเงียบและตึงใส่กันเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึกทั้งคุณและเขาเลยนะคะ ทีนี้เรื่องเงียบมาขอดูหน่อยเงียบเพราะอะไรคะ มันเงียบเพราะว่าคุณและเขาเนี่ยน่าจะไปหันไปโฟกัสกับตัวเองหนักมากเหมือนที่วัดบอกอะค่ะ พยายามจะใส่กันใจกันน้อยลง เพราะรู้สึกว่ายิ่งใส่ใจกันเยอะมันเหมือนยิ่งห่างกันนะคะ มันคิดภาพออกไหม ยิ่งดึงอะมันยิ่งตึงอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาขอดูหน่อยนะ เอ่อ คนที่คุณคบอยู่ด้วยตอนนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เอาจริงๆนะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเขาเท่าไหร่แล้วอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้เขาอะดูเหมือนสิ่งที่คุณทำให้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเขาไปร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่อเหมือนที่บอสบอกนะคะ ในเรื่องความรู้สึกมันอาจจะเป็น vice versa ได้นะหมายความว่ามันสลับกันได้นะ คุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเองต้องทำทุกอย่างอะเพื่อตัวเขาเองเขาต้องมองหาอนาคตก็เพื่อตัวเขาเองอะค่ะ ดูเหมือนคุณเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถมอบความมั่นคงหรือว่ามอบสิ่งที่เขาต้องการได้ให้คุณเขาเลยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างอึดอัดในระดับหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกร ทีนี้บอขอดูหน่อยค่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ ชาวราศีมังกร คุณรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณคะ คุณน่ะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์อย่างเนี้ย คุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาไป ใช้คำนี้ดีกว่า คุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาไปในตอนนี้ คุณก็เลยพยายามที่จะแบบ เอ้ยทำไงดีอะพยายามที่จะไม่โฟกัสที่เขาหรือว่าไม่พยายามไป force เขาให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้าจะต้องมีใครไป คุณต้องเป็นฝ่ายไปก่อน แล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะไป คุณรู้สึกว่า เออ ก็ขอรั้งไว้ก่อนละกัน เพราะคุณรู้สึกว่าการ move on ตอนนี้ มันทำทำไม่ได้อะ ทีนี้มาขอดูหน่อยนะคะ เอาคำคนมีคู่ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง บอสว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เอาคำอ่ะมันเหมือนว่าตัวคุณเองและตัวคู่ของคุณอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะทำให้กันและกันเสียใจ ซึ่งมันมาจากที่คุณและคู่ของคุณนะคะ หันไปโฟกัสกับอนาคต หรือว่าความมั่นคงในชีวิตหนักมากๆ ทีนี้มันอาจจะเกิดแรงเปลี่ยนแปลง เอ้ย เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้บอสว่ามันส่งผลต่ออนาคต ทีนี้สิ่งที่คุณกับคู่ของคุณจะเจอในเดือนพฤษภาคมนี้มันคือการเงียบ หรือว่าการที่เปิดใจให้กันน้อยลงอะค่ะ มันจะมีการพูดคุยกันน้อยลง ยิ่งพูดด้วยกันนะ ก็จะทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอะมันคือเรื่องของคำพูด และการปิดใจไม่ให้เข้ามาใกล้กันและกันมากกว่า ต้องระวังนะคะ ชาวราศีมังกร ทีนี้บอขอดูหน่อยค่ะ ไพ่บรรยากาศความรัก จะมาบอกชาวราศีมังกรคนมี คู่ว่าอย่างไรบ้าง Ground yourself นะคะใบนี้ออกมาแล้ว นั่นหมายความว่าอยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมั่นคงหน่อย มั่นคงกับอะไร มั่นคงกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็มั่นคงกับเขาซะแหมไพ่ขึ้นอาร์คนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรเนี่ยยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ ยังอยากจะทำงานหนักหน่อย แต่ที่ไพ่ขึ้น let your past go นะคะเพราะไม่แน่ใจว่าคุณกับคู่ของคุณนะเคยทำให้กันและกันเสียใจหรือเปล่าในอดีต เพราะไพ่ let your past go มันขึ้นนั่นหมายความว่า ถ้ามันเหมือนมีเรื่องผิดใจกันในอดีตเกิดขึ้นนะคะ อยากจะให้คุณและคู่ของคุณนะคะปลดปล่อยอดีตไปซะ ทีนี้มาขอดูไพ่ Romance Angel หน่อย จะมาบอกอะไรเพื่อนๆชาวราศีมังกรคนมีคู่บ้าง Religious Factor นะคะ นั่นหมายความว่าคู่ของคุณกับคุณเนี่ย อาจจะมีประเด็นที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อยากจะให้คุณและคู่ของคุณค่ะ ค่อยๆ ปรับตัวเข้าหากัน Reconciliation บอกว่าคู่ของคุณกับคุณเนี่ย น่าจะเหมือนเป็นคู่ที่รู้จักกันมาอยู่แล้ว หรือว่าเคยคบกันเคยเลิกกันไป มันเลยไพ่ขึ้น let your past go เมื่อกี้ค่ะ คือการปลดปล่อยอดีตและสิ่งที่เคยทำผิดซะ worth waiting for นะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้คุ้มค่านะ คุ้มค่าให้คุณใส่ความพยายาม แต่ว่าคุ้มค่าให้คุณทำงานหนัก ทีนี้บอขอดูไพ่ลัคนาและราศีที่มีผลต่อชาวราศีมังกรหน่อยนะคะ ชาวราศีมังกรคนมีคู่ ไพ่ขึ้นธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ แล้วก็เจมีไนน์นะคะ มิถุน พฤษภกันย์มังกร กรกฎ แล้วก็มิถุน โอเค ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังรับชมกันจนมาถึงคลิปตรงนี้ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ที่บอสทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมังกรรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ